Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เครือข่ายแพทย์ร้องสส.เอกภพโพสต์ข้อมูลเท็จ ซัดเป็นหมอแต่หนุนคนสูบบุหรี่ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 ศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติ วัฒนสิริชัยกุล ประธานเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ พร้อมด้วยตัวแทน 17 เครือข่ายวิชาชีพแพทย์ร่วม 10 คนได้ยื่นหนังสือถึงประธานคณะกรรมการจริยธรรม และประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข สภาผู้แทนราษฎร ร้องเรียนนายแพทย์เอกภพเพียรพิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.จังหวัดเชียงราย มีพฤติกรรมที่ขัดต่อจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎร ให้ข้อมูลสนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้า โจมตีการทำงานของนักวิชาการและเครือข่ายควบคุมการบริโภคยาสูบ มีความผิดหลายข้อกฎหมาย 1. ผิดข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และกรรมาธิการพุทธศักราช 2563 มาตรา 4 12 2. ผิดมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ พุทธศักราช 2561 ข้อ 8 15 16 ซึ่งใช้บังคับสส.ด้วยตามรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 มาตรา 219 และประพฤติตนขัดต่อประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมือง พุทธศักราช 2564 ข้อ 10 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 9 3. รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริต โดยสส.เอกภพให้กลุ่มลาขาดควันยาสูบ หรือ ECST เข้าร่วมฟังและซักถามผู้เข้าให้ข้อมูลในอนุกรรมาธิการหลายครั้ง และโพสต์รูปภาพที่ตนเองและอนุกรรมาธิการถ่ายร่วมกับกลุ่มสนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งควรรู้หรือรู้อยู่แล้วว่ามีความสัมพันธ์กับกลุ่มอุตสาหกรรมยาสูบ และถือเป็นการกระทำผิดต่ออนุสัญญาควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลกมาตรา 5.3 ที่ไทยได้ลงนามสัตยาบันไว้นอกจากนี้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่สุดของการเป็นสส.คือการสนับสนุนผู้ทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า โดยโพสต์ยินดีให้คำปรึกษาแก่ผู้ถูกดำเนินคดีตามประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องกำหนดให้บารากูไฟฟ้าและบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้าในราชอาณาจักร พุทธศักราช 2557 ประธานเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่กล่าว ด้านนายแพทย์วันชาติ สุภจตุรัส ผู้อำนวยการสำนักงานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ กล่าวว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ากลุ่มลาขาดควันยาสูบเป็นสมาชิกขององค์กรหรือเครือข่ายผู้บริโภคนิโคตินนานาชาติ International Network of Nicotine Consumer Organization หรือ INNCO และแกนนำของกลุ่ม ECST เคยเป็นกรรมการบริหารของ INNCO ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจาก Foundation for a Smoke Free World หรือ FSFW ซึ่งเป็นมูลนิธิที่จัดตั้งและได้รับทุนสนับสนุนจากบริษัทบุหรี่ข้ามชาติ ฟิลิป มอริส ที่มีผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าที่กฎหมายประเทศไทยห้ามขาย แต่คณะอนุกรรมาธิการที่มีสส.เอกภพเป็นรองประธานอนุกรรมาธิการกลับให้คนกลุ่มนี้เข้าร่วมประชุมและซักถาม ถือว่าการดำเนินงานของคณะอนุกรรมาธิการไม่เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ มุ่งเน้นการศึกษาประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าอย่างไม่เป็นธรรม ไม่คำนึงถึงผลกระทบสุขภาพประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่อาจตกเป็นเหยื่อธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ